นี่ก็เป็นเวลาหกโมงห้าสิบแปดนาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำแปรงฟันกันนะคะ นี่นะคะ ไปกันเลยค่ะ เราไปแปรงฟันอาบน้ำกันนะคะ ถึงห้องน้ำแล้วนะคะ นี่ค่ะแปรงฟันค่ะ แปรงฟันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะล้างหน้ากันค่ะ มาล้างหน้ากันนะคะ ถูสบู่นะคะ ถูสบู่ค่ะ ล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่ก็มาชมวิวหลังบ้านก่อนนะคะ ตอนเช้านะคะ สดชื่น ก่อนไปแต่งตัวนะคะ นี่ก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ แต่งตัวเสร็จแล้วก็มาแต่งหน้าให้หลานกันนะคะ นำเดินขบวนพาเหรดกีฬาโรงเรียนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำกับข้าวกันเลยนะคะ นี่ผัดผักบุ้งนะคะ ผัดผักบุ้ง อันนี้แกงไก่ค่ะ แกงไก่กับมะละกอ แล้วก็เราจะมาทอดปลากันนะคะ ทอดปลากันค่ะ อันนี้ตอนเย็นเสร็จยังแล้วก็มาออกกำลังกายนะคะ ตีแบดนะคะ บ๊ายบายค่ะ